อ้าวล่ะสวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jingjai Channel วันนี้ที่เราแต่งชุดนักเรียนมาเพราะว่าใช่เราลืมการบ้านมาที่โรงเรียนแล้วก็เลยจะมาท่องเที่ยวไม่ท่องเที่ยวมาโรงเรียนตอนดึกใช่แล้ว แล้ววันนี้เราก็มากับเบคอนคนนี้ ซึ่งก็ไม่บอกชื่อหรอก ใช่แล้ว เอาเป็นว่าช่างมันเราจะโหวตด่านกัน ฉันจะไปเอาการบ้านที่โรงเรียนพวกนายเอ้ยพวกเธอ เล่นไงอ่ะเอ้ยมีคนเล่นไม่เป็นค่ะมีคนเล่นไม่เป็นค่ะ เอาง่ายๆก็คือเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันก็คือ วันนี้เราจะมาเอาการบ้านที่โรงเรียนกันเพราะว่าเราลืมการบ้านไว้ที่โรงเรียนเราก็เลยจะไปเอาการบ้านนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เอาเป็นว่าไม่พูดมากพูดมาก ตอนนี้ จะมีเป็นนักเรียนฆาตกรให้อยู่ในโรงเรียนนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องไปเอาการบ้านนะคะ ในห้องของเรานะคะ <laughs> เล่นไงวะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะไปห้อง3/1ห้อง3/1เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน อันนี้เป็นห้อง3/1ห้อง3/1อะไรอ่ะ อุ้ยเจอการบ้านแล้ว ยิบยิบยิบแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้แค่ว่าแบบว่า เจอการบ้านแล้วแบบว่าจะออกไปได้เลยนะ เพราะว่าเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องหาทางออกด้วย เดี๋ยวนะ วันนี้ก็คือไม่ได้มาเนื้อเรื่องจ้า มาแบบมาเล่นเกมของจริง เพื่อนเราหายไปไหนแล้ววะ <laughs> เบคอน อันนี้ก็คือเรียกเบคอนไปก่อนจริงๆแล้ว เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
Here?
อ้าทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ เดี๋ยว อ้าเจอแล้วอ้า ช่วยด้วย อ้า น่ากลัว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  ไหนนะ เราจะไปหาห้อง study room ก่อน นะคะ study room อยู่ไหนวะ
<laughs> Don't play games with me, Senpai.
เสียงหลอนมากอ่ะทุกคนได้ยินใช่ปะ เดี๋ยวหลบก่อน แป๊บนึงเข้า เดี๋ยวนะ study room นี่เจอ study room แล้ว เราเล่นผ่านมาแล้วรอบนึงวันนี้ก็เลยว่าแบบเอ้ยน่าสนใจน่าอัด เจอแล้ว1/1 1/1เพื่อนไปหา1/1เร็ว ตกใจ ตกใจ เธอเรามาแล้วอะไรอ่ะทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่คนไทยไปหมดเลยเนาะจริง ปะ
I know where you're hiding.
เออขนลุก อย่างน้อยเราก็เดินมากับเพื่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเดินมาคนเดียวเนี่ย น่าจะหลอนน่าดู ทุกคน หลบหลบหลบ หลบเร็วหลบเร็ว ไม่มีเม็ดสเปรย์หน่อยเหรอ
Where are you hiding, Senpai?
เฮ้ย เสียงหลอนน่ะ พวกเธอ พวกเธอทำไงเนี่ย ฮะ ตอนนี้หลอนมากๆเลย ขนลุกแบบ ขนลุกจะไม่รู้จะขนลุกยังไงนะคะ อย่าเดินคนเดียวนะ เพราะว่าเราเดินคนเดียวน่าจะหลอน เราไปกับเพื่อนดีกว่า เออ เก็บเหรียญก่อน เพื่อน วันนี้ก็คืออาจจะแบบว่า มาในความ พูดไม่รู้เรื่องนิดนึง 3/4 เออ ห้อง library อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง library library อันนี้คือเกมผีที่ไม่น่ากลัวที่สุดในความคิดเราละ
Don't play games with me, Senpai.
แต่ดูเสียงมันดิทุกคน เสียงมันหลอนมาก เอาจริงๆ เอ๊ะ กุญแจอยู่ไหนวะ จะไป ห้อง2/3ห้อง2/3 2/3ไปไหนวะ เอ๊ะ แล้วเพื่อนเราหายไปไหนวะ เบคอนหาย เบคอนหายอะ เบคอน เอาจริงๆไม่ได้เรียกว่าเบคอนหรอกนะ แต่ว่า อะไรคือเพื่อนวิ่งมาแบบนั้น เพื่อนเจอตัวอะไรหรอ เพื่อนเจอตัวอะไร โลกมากตอนนี้คือโลกจริง โลกจริงแบบว่า พบคนโลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เปิดประตูได้แล้ว เดี๋ยวนะ เหมือนมีคนเปิดแล้วเลยอะแต่ exit key ทุกคน exit key โว้ เฮ้ย เจอเสียงข้าเปิดประตู ออกไป รอดแล้ว ฮะ แล้ว อ๋อ เพื่อนเราตาย ก็ว่าเพื่อนหายไปไหน เพื่อนตาย ตาย เออ มันต้องทำเสียงอยู่ในคอด้วยนะ6 นาทีแล้ว ไม่ ขออีกสักรอบได้ปะไม่มันเลยอะ อีกสักรอบ อีกสักรอบ น่าจะได้ประมาณ11 นาทีปะ16 6 บวก6 11ใช่ใช่ กากเลขมาก เสียงขึ้นจมูกนิดนึง เหมือนจะเป็นหวัดเลย <laughs> ช่างมัน เพื่อนถ่ายปกคลิปกันหน่อยดิ <laughs> อุตส่าห์เจอกันแล้ว <sighs> ไหนๆแล้วก็นั่งไม่พอแล้วนะคะ แล้วก็ อัดคลิปไม่บอกเพื่อนเลยอะฮะ เป็นฆาตกรโอเคได้ ฉันเป็นฆาตกรแล้ว ทีนี้พวกเธอก็จะหนีก็ไม่พ้นแล้วล่ะ
Maybe here.
เดี๋ยวเพื่อที่จะได้ไม่หลอนเสียงตัวเองขออนุญาตปิดเสียงนะแต่ทุกคนก็ยังได้ยินอยู่ถูกไหม มีใครอยู่ตรงไหนบ้างไหม มีใครอยู่ไหม
Where are you hiding, Senpai?
เอ๊ะฮัลโหลฮัลโหลไม่อยู่กันเหรอ เดินไปก็หลอนไปนะคะขนาดเป็นฆาตกรยังหลอนตัวเองเลยค่ะโอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวนะพิพิธภัณฑ์ไอจุดเกิดมันอยู่ตรงไหนอะ
Here?
ฉันต้องการไปจุดเกิด พวกเธออยู่ไหนอะ ฮะอะไรคือ เพื่อนเราออกไปยังอะ เพื่อนเรายังอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะห่วงเพื่อนมากตอนนี้คือไม่ ฉันจะทุยมันมีมือด้วยอะมือ นักฆ่า
I know where you're hiding.
ฉันถือมีดแล้วฉันดูน่ากลัวเนาะ ฉันกลัวตัวเอง เอ๊ะอันนี้อะไรอะล็อกอยู่ ห้องของไดโนเสาร์เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบายบาย <sighs> เมื่อกี้ก็
Where are you hiding, Senpai?
แอบ ทำไปคนนึงแล้วเนี่ยอุ้ยมีโหมดมองเห็นด้วยอะเพื่อนเราไปอยู่ไหนกันเพื่อนเรา โอ้โหเพื่อน อ๋อเบคอนอยู่กับเบคอนใช่ไหมแฮ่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  พวกทาน่ะอยู่ตรงนี้นี่เองนะ เอ๊ะว่าแต่เราจะเข้าไปยังไงวะ อ๋อพวกเจ้ามุดท่อเข้าไปใช่ไหมล่ะอ้าวไม่ เธอน่ะไม่มีวันรอดพ้นจากสายตาใช่ไหมหรอกนะโอ้โห สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอตัวลาไปจริงๆแล้วแหละ เพื่อนเราตายยังเย้ตายแล้ว